สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับสุดยอดของ Fortuner ในเมืองไทยนะครับ จะสุดยอดยังไงนั้น เรามาสัมภาษณ์เจ้าของกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวผมหน่อยครับ
ครับผมชื่อเล่นว่าก๊อฟนะครับ ชื่อจริงก็ชัยพัฒน์ครับผม
ครับผม เรามาเจาะลึกข้อมูล Fortuner ของคุณก๊อฟเลยแล้วกัน
ครับ
สำหรับ Fortuner คุณก๊อฟนี่นะครับเริ่มจากภายนอกก่อนคุณก๊อฟทำอะไรมาบ้างครับ
ก็ภายนอกเท่าที่เห็นนะครับ ก็มีในส่วนของ ด้านหน้านะฮะจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมด หรือเรียกว่า หัว Kevlar นะครับ แล้ว
ทำจากที่ไหนครับ
อันนี้ก็สติกเกอร์ก็บอกอยู่แล้วนะฮะว่าเป็นของอาคาน่านะครับ
คณะไฟเบอร์โอเคครับมีเปลี่ยนมากี่ชิ้นครับคุณก๊อฟ
ครับผม ก็ ในส่วนหน้าทั้งหมดฮะก็มีฝากระโปรงแก้มหน้าแล้วก็กันชนหน้ารวมทั้ง
กันชนหน้ากระจังหน้า
สเกิร์ตด้วย
สเกิร์ตลิ้นหน้าด้วย
ครับผม
แล้วส่วนตัวรถนะครับเห็นด้านๆนี่คือทำสีหรือว่า wrap สติ๊กเกอร์ฮะ
ส่วนตัวรถเนี่ยผมใช้การ wrap สติกเกอร์นะฮะก็เป็นสีดำด้านที่ตอนนี้กำลังเป็นแฟชั่นยอดนิยมอยู่นะครับ
อ๋อแฟชั่นกันวัตกาศก็คาร์บอนแท้ทั้งหมด
เป็นคาร์บอนหมดเลยเป็นของอาคาน่าเหมือนกันครับ
อ๋อแล้วส่วน
ครับผม
ชุดแต่ง ชายล่างหลังสปอยเลอร์หลังนี่คือเป็นตัวของ สำนักไหนครับ
ทั้งชุดนี้เป็นของ TRD นะฮะของแท้ที่มาจากศูนย์โตโยต้านะครับ
อ๋อ โรงงานเลยใช่ไหมฮะ TRD แท้
ครับ
เดี๋ยวคุณก๊อฟช่วยอธิบายเครื่องยนต์คันนี้หน่อยว่าคร่าวๆเนี่ยกี่ม้าเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ
ตอนนี้ที่ขึ้นแรงม้าล่าสุดก็ได้ทั้งหมด 425 แรงม้าขึ้นที่
425
test car นะฮะ
ใช้ boost เท่าไหร่อะครับ
boost 30 ปอนด์ครับ
30 ปอนด์โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเปิดห้องเครื่องดูกัน
ครับ ได้ครับได้
โอ้โห สุดยอดอลังการมากอ่ะเดี๋ยว
ครับผม
คุณก๊อฟอธิบายภายรอบนอกเครื่องก่อนว่าคุณก๊อฟเปลี่ยนอะไรบ้างเริ่มจากเทอร์โบ
ก็ภายนอกเท่าที่เห็นนะฮะก็มีในส่วนของตัวเทอร์โบนะครับ
ครับ
ตัวเทอร์โบก็เป็น เทอร์โบที่เป็น สูตรเฉพาะทางร้านของช่างเบิร์ด
ครับเป็นเทอร์โบแปรผัน
นะครับ ครับผมเป็นอันนี้เป็นเทอร์โบแปรผันนะครับ
นะฮะ
แล้วก็ใช้ wastegate เป็นตัวคุม
คุม
การปิดเปิดของการทำงานแปรผัน
เป็นเทอร์โบของยี่ห้ออะไรไม่ซู
เป็นเทอร์โบมิซู TE06 ครับ
TE06
ครับผม
แล้วกรองอากาศนี่ก็กรองเปลือย FK
กรองอากาศนี่เป็นกรองเปลือยแล้วก็ใช้ใยของแท้ของ HK ครับผม
ครับแล้วหม้อน้ำก็เป็นอลูมิเนียม
ครับผม
ระบายพัดลมด้วยพัดลมไฟฟ้า
2 ตัว
2 ตัวแล้วส่วนอินเตอร์คูลเลอร์ครับ
นะฮะครับ อินเตอร์คูลเลอร์ก็เป็นอินเตอร์อันเนี้ยเป็นของพอดีอันนี้ผมสั่งนำเข้ามาโดยตรงนะฮะเป็นของ CX Racing ถ้าสนใจก็ลองไปเปิดเว็บไซต์ดูนะฮะ
เซียเลสซิ่ง
ครับ CX Racing นะฮะ
หนากี่นิ้วครับเนี่ย
หนา 4 นิ้วครับ
4 นิ้ว
ครับ
ครับผม
แล้วก็
จบจากระบบ
ครับ
เทอร์โบแล้วก็ระบบน้ำมัน
ส่วนน้ำมันก็มี
หัวฉีด
น้ำมันนี้จะม
ต้องมีหัวฉีดแน่นอน
ี ครับมีหัวฉีด
หัวฉีดแต่ง
แต่งนะฮะ
ครับผม
ก็เป็นสูตรเฉพาะของทางช่างเบิร์ดเขานะครับ
แล้วก็มี ปั๊มแรงดันน้ำมัน
มีปั๊มแรงดันน้ำมันแล้วก็มี regulator รักษาแรงดันน้ำมันเครื่อง
เตอร์สา ครับผม
นะฮะ
แล้วนี่ท่อๆเนี่ยคืออะไรครับเนี่ย
ท่อพวกนี้พอดีเป็นของเล่นนะฮะเป็นเขาเรียกว่าชุดเป็นชุดwater
ระยงระยางเนี่ย
methanol
water methanol อธิบายท่านผู้ชมฟังหน่อยบางท่านอาจจะไม่เข้าใจ
ครับ water methanol คือ การลดอุณหภูมิการเผาไหม้ของ ของอุณหภูมิไอเสียนะฮะให้ลดลงแล้วจะปรับเปลี่ยนจากความร้อนเนี่ยให้มาเพิ่มกำลังงานของเครื่องยนต์
นี่คือเป็นไงฉีดน้ำเอทานอลเข้าไปเหรอ
นะครับ ฉีด เป็น water methanol ก็คือน้ำผสมกับตัว เมทานอลนะฮะ
แล้ว เข้าไปในเครื่องยนต์เครื่องยนต์ไม่เสียเหรอครับ
ไม่ครับเพราะว่าอย่างน้ำมันที่ใช้ในบ้านเราปัจจุบันก็มี E85 นะฮะก็มีส่วนผสมของเอทานอลอันนี้มันก็มีส่วนผสมที่พอเหมาะระหว่างน้ำกับ
อ่าฮะ ฮะ
แอลกอฮอล์ซึ่งสามารถตรงนี้สามารถเข้าไปเป็นส่วนผสมในห้องเผาไหม้ได้ก็เหมือนเป็นเชื้อเพลิงตัวหนึ่งอะครับ
อ๋อก็คือเพิ่มแรงม้าขึ้นได้อีก
ใช่ฮะใช่
ที่มันแรงม้าขึ้นสักกี่ตัวได้ครับเมื่อฉีดเข้าไปแล้วอะ
ก็เคย ขึ้น dyno ฉีด test ดูก็อยู่ประมาณเกือบ20ตัวครับ
โห20ตัวเลยเหรอ
ครับผม
แล้วก็ประมาณในการติดตั้งนี่เยอะไหมครับ
อันนี้ก็สั่งนำเข้ามานะฮะแล้วก็
เฉพาะจุดตรงเนี้ย
ชุดเฉพาะชุด kit ก็ราคา 35,000 ส่วนในเรื่องการติดตั้งนี่ก็พอดีตัวเองก็มีความรู้พื้นฐานทางช่างก็เลยมาดัดแปลงทำเองครับ
35,000 อ๋อ ครับผมแล้วต่อไปคือระบบ กล่องควบคุมกล่องจูนเนี่ยทางคุณก๊อฟใช้กล่องอะไรครับ
กล่องนี้ก็เป็นกล่องECU Shop ของ Monmax เป็นตัวของ
อ๋อมันแม็ก
KD นะฮะ
KD ตัวใหม่ล่าสุด
ครับครับ
ช่างเบิร์ดจูน
เป็นฝีมือของช่างเบิร์ดครับ
ครับผมแล้วส่วนคันนี้เป็นเกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้ฮะ
มีการปรับแต่งอะไรเพิ่มไหม
เกียร์ออโต้นี่ก็คือมีการ modify ทั้งลูกนะฮะเปลี่ยนใช้ผ้าคลัตช์เป็นผ้าคลัตช์ซิ่งทั้งลูกแล้วก็มีการเพิ่มขนาด
โอ้โห โอ้โห
diameter ของหม้อคลัตช์เพื่อที่จะใส่แผ่นคลัตช์ได้มากขึ้นกว่าปกตินะฮะ
โอ้โหแล้ว ส่วนตัว torque ตัว เปลี่ยนไหม
ตัว torque นี่ จริงๆแล้วทางร้าน Modify Gear Auto บอกไม่มีความจำเป็นต้องไปยุ่งอะไรเพราะไม่ได้มีผลอะไรเพิ่มขึ้นครับ
อ๋อ อ๋อคือเราเปลี่ยนได้ปะสำคัญคือภาคคลัตช์ที่ตึกไว้ก่อน
เปลี่ยนผ้าคลัตช์ให้มีการ จับของแรงม้าถ่ายทอดลงสู่พื้นได้มากขึ้นฮะ
แล้วล่าสุดผมเห็นในงาน Fortuner คันนี้ทำเวลาดีสุดเท่าไหร่นะ13กว่าเลยครับ
ตอนวันที่มาซ้อมวิ่งได้ 13.7 ครับ
13.7ถือว่าเป็นเวลาเร็วสุดในเครื่องดีเซล Fortuner นะ
ครับผม แต่ 13.7 นี่คือเกียร์มีปัญหาแล้วนะฮะคือไม่สมบูรณ์แล้ว
โอ้โห แล้วคาดว่าจะวิ่งประมาณเท่าไหร่ได้402เมตรถ้าสมบูรณ์ทุกอย่างเนี่ย
<laughs> ก็เคยปรารภกับช่างเบิร์ดไว้นะฮะก็คุยกันไว้ก็
13 ต้นได้ไหม พาลบ
ช่างอ๋องชบาเนี่ยถ้าคนที่อยู่ในวงการแข่งหรือเคยติดตามเนี่ยก็เคย test ดูก็น่าจะมีถึง12ปลายกับ13ต้นนะถ้ารถสมบูรณ์เกียร์ดีๆฮะ
โอ้โห โอ้โหสุดยอดสุดยอดครับ
ครับผม
เอาละครับเราจบจากเครื่องยนต์แล้วคราวนี้เรามาดูระบบช่วงล่างกันต่อ
ครับ ครับ
เริ่มจากล้อนี่ล้อขอบเท่าไหร่ครับคุณครับ
ล้อนี้เป็นล้อสั่งนำเข้ามานะฮะ ของ W Work นะฮะเป็นล้อขอบ20
W Work ครับผม กว้างกี่นิ้วฮะ
เป็นล้อเฉพาะของ Fortuner กว้าง9นิ้วครับ
9 นิ้วแล้วยางนี่เป็นยาง
ยางก็เป็นยางของโยโกฮาม่าครับ
มาอ๋อไซส์เบอร์
ครับ เป็นเบอร์265 50 20นะครับเป็นเอวิทโยโกฮะ
อ๋อครับ
เป็นยางยอดนิยม
แล้วส่วนแล้วโช้คอัพอะฮะ
ส่วนโช้คช่วงล่างนี่ใช้ของ Hotbit ทั้งชุดครับ
sub tank
sub tank หมดเลยครับ
ของไทย
เป็น
คุณภาพดี
ของเฮียคีอะฮะ
เฮียคีครับ
ครับผม
ครับ ระบบเบรกนี่โหสุดยอดมากใหญ่มาก
เบรกนี่ก็
แวบๆนี้ปอร์เช่
ข้างหน้าเป็นของ Porsche Cayenne รุ่น
เป็นผมผมไม่ใส่นะ ปอร์เช่อะเพราะมันก่อนชนตูด Fortuner ขาดไปท่อนหนึ่งมันเบรกไม่อยู่หรือเปล่าไม่ทราบนี่เป็นการกี่
อันนี้เป็นของ Porsche Cayenne Turbo นะฮะจะมี Cayenne ธรรมดากับ
อ๋อปอร์เช่ Cayenne
Cayenne Turbo
อ๋อนี่
นะครับอันนี้ Cayenne Turbo คือจะใหญ่กว่า
Cayenne เทอร์โบใหญ่มาก นี่สุด8 pot
8 pot 6 pot ใหญ่ครับแต่ diameter แต่ละ
6 pot ใหญ่อ๋อใหญ่มากครับแล้วจานเบรกนี่กี่มิลนะฮะ
pot นี่จะใหญ่มาก ครับ จานหน้านี่380มิลครับ
380 มิลครับแล้วส่วนจานหลังผมมีคนละสีกันเลย
ครับ ข้างหลังเนี่ยจะเป็นคาลิเปอร์เบรกของ B2 แต่จะเป็น8
B2
pot
8 pot เล็ก
ฮะเป็น8 pot เล็ก
อืม
ซึ่งการจับของ8 pot เนี่ยจะมีข้อดีตรงที่ว่าการทำงานของแต่ลูกสูบเนี่ยจะค่อยๆจะปรับแรงดันและค่อยๆให้ลูกสูบเนี่ยค่อยๆทำงานกันไล่เรียงลงมาแต่นี้การเบรกจะนุ่มนวลนะ
แล้วทำไม คุณก็ไม่ใส่ Brembo หน้าหลังเลยอะปอร์เช่หน้าหลังอะ
ผมว่ามัน ถ้าแต่งอย่างนั้นมันก็พื้นๆง่ายเกินไป
อ๋อง่ายเกินไปอันนี้คือเป็นลูกเล่นสีสัน
ก็ต้องเอาที่มัน ให้มันดูว่าเราชอบแต่งรถก็หาอะไรที่มันมา
แล้ว
จับมาใส่ได้
พอใจไหมกับช่วงล่างชุดนี้พอใจไหม
โอ้พอใจมากครับพอใจมาก
ขับดีมาก
ขับดีมากครับ
เกาะถนนเป็นเลิศ
แน่นอนครับคือคันนี้ไม่ใช่ว่าแต่งเอาแรงอย่างเดียวนะฮะก็คือขับไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายอะไรก็ขับไปเที่ยวได้ปกติเหมือนรถ
ครับ
SUV ทั่วไปครับ
คุณก๊อฟเคยเหยียบความเร็วสูงสุดเท่าไหร่บนถนนเนี่ย
โอ้ผมไม่ใช่คนขับรถเร็วนะ
อ๋อแต่ชอบแต่งรถ
<laughs> แต่ชอบอาศัยแบบขับถ้าจังหวะเร่งแซงอะไรจะพูดปาดนะ
ดูจากการแต่งรถแล้วนี่ดูแล้วไม่น่าจะขับรถช้าได้นะเพราะทุกอย่าง performance หมดทุกชิ้นเลย
ครับก็คือมีบางจังหวะถ้าเราต้องการแซงหรือเร่งมั่งก็ให้มันให้ความรู้สึกว่ามันคล่องตัวหรือให้มัน
อ่า
ขาดไปเลยอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
ครับ
เอาละวันนี้ช่วงล่างจบไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อว่าคุณก๊อฟใส่อะไรกันมาบ้างเปิดเก๊มาก็แน่นอนครับ
ครับ ได้ครับ อันนี้เป็นหัวใจนะฮะ
หัวใจ
อันนี้หัวใจนะครับ
โชว์หัวใจก่อน
อันนี้เป็นกล่อง
อี
Monster Max นะฮะ ECU Shop
ตัวใหม่ล่าสุด KD
1 KD นะฮะ เป็นกล่อง KD
กล่อง KD
นะฮะสำหรับ Toyota โดยเฉพาะเป็น Vigo หรือ
โดยเฉพาะ
Fortuner นะฮะ ครับอันนี้ก็ปรับจูนโดยช่างเบิร์ดนะครับ
ครับ แล้วที่เห็นจอนี่คือนี่ จอทีวีสองจอ
อันนี้เป็นจอทีวีนะฮะก็คือ2จอ
โหมี
<laughs> อันนี้จอหนึ่งก็สำหรับด้านหน้าก็เวลานั่งดูแต่ด้านหลังนี่ก็ถ้าเบื่อลูกอะไรจะดูหนังก็เขาก็ไปนั่งข้างหลังเขาก็ดูได้เป็นจอ Alpine นะฮะ
Entertainment อ่าฮะ อ๋อ ครับ แล้วจอข้างหลังจออะไรฮะปรับบูตไฟฟ้า
ตัวนี้เป็นปรับ boost ไฟฟ้าของ GReddy นะฮะอันนี้จะมีส่วนช่วยอย่างมากในการ control boost นะฮะเวลาเราขับนี่เราก็สามารถ control ให้ boost นิ่งได้นะครับ
นั่น ผมก็ถามหน่อย ปรับบูทพวกนี้มันจริงๆแล้วมันอยู่ในเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ
ครับ
เอามาใส่ดีเซลนี่มันคุมอยู่ไหมฮะ
คือฟังก์ชันบางอย่างเนี่ยเราสามารถจะ apply หรือว่ามาประยุกต์ใช้กับเครื่องยนต์ดีเซลได้นะฮะแต่ถ้าจะใช้งานทุกฟังก์ชันเนี่ยก็เครื่องยนต์เบนซินน่าจะใช้งานได้ดีกว่า
อ่าฮะ อ๋อ ได้เยอะได้ดีกว่านะฮะแล้วถัดมาเป็นเกจวัดอะไรบ้างครับเนี่ย
ครับครับ ถัดมาเป็น Advanced ZD นะฮะก็เป็นของDefi
ฮะ
นะครับก็คือสามารถวัดความเร็วในอัตรา
ดิฟฟี่
speed 0ถึง100นะฮะเวลาอย่างเราทำรถมาเนี่ยเราอยากรู้ว่าอัตราการเร่งของเราเนี่ย0ถึง100ใช้ระยะเวลาสักกี่วินาทีเราก็จับเวลาจากตัวนี้ได้
อ่าฮะ ฮะ อืม
ครับ
แล้วถัดไปหน้ามืดๆอ่ะหน้ามืด
หน้ามืดๆอันนั้นตัวเป็นเกจวัดน้ำมันเชื้อเพลิงคือทำให้เรารู้สถานะของแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงว่า
ๆอ๋อแรงดัน อ๋อ full press
ถ้าปั๊มมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ว่าอ้าวแรงดันน้ำมันตกซึ่งป้องกันการอันตรายที่เกิดจากปั๊มและหัวฉีดนะฮะ
มีปัญหาได้การเครื่องยนต์พังเสียหายได้
ครับ ใช่ฮะ
ตัวนู้นเป็นวัด boost
ตัวขวาสุดนั่นเป็นวัด boost ของ Autometer นะครับ
เออ นี่ใช้ boost อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับของคุณก๊อฟ
ตอนนี้ boost ใช้ในการวิ่งทั่วไปผมก็คุมไว้ที่ไม่เกิน 30อะครับ
30นะฮะ
ครับ
แล้วที่คอพวงมาลัยเนี่ยครับเห็นมีอีกตัวหนึ่ง
ที่คอพวงมาลัยอันนี้เป็น ตัว เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ให้ดูดีกว่าจะได้เห็นชัดเจนนะฮะ
นะฮะ
ตัวนี้นะฮะคือตัว control ตัว water methanol ซึ่งเป็นของCooling
อืม
Mist ของอเมริกานะฮะ